สำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตจะก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง และมีนัยสำคัญอย่างยิ่ง เป็นห้วงเวลาที่คุณจะได้ใช้สัญชาตญาณอันแหลมคม และความรู้สึกอันอ่อนไหวตามแบบฉบับของชาวกรกฎมาเป็นเครื่องนำทาง เพื่อจัดการกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งในชีวิตส่วนตัว และชีวิตการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่องราวในเดือนนี้จึงเปรียบเสมือนบทเรียนชั้นดี ที่สอนให้คุณรู้จักผสมผสาน ระหว่างการรับฟังเสียงหัวใจ กับการใช้เหตุผลอย่างรอบคอบ ด้านการงาน โอกาสใหม่ ความโดดเด่น และการเริ่มต้น ในด้านการงานนั้น เดือนนี้นับเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้าอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ที่จะมีจังหวะดีๆ เข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือมีโอกาสในการแสดงความสามารถอย่างโดดเด่น จนได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า การเริ่มต้นที่เปี่ยมพลังและความสำเร็จ ชาวกรกฎที่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่เริ่มติดขัด หรือกำลังมองหาลู่ทางใหม่ๆ จะมีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือรับผิดชอบงานที่ท้าทาย ซึ่งจะนำมาซึ่งความสำเร็จอย่างงดงาม หากคุณเป็นคนทำงานอิสระหรือมีธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้คือจังหวะที่คุณจะสามารถนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือขยายกิจการได้อย่างราบรื่น ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในการพัฒนาระบบใหม่ของบริษัท ซึ่งในช่วงแรกอาจเต็มไปด้วยความกังวล แต่ด้วยความละเอียดรอบคอบในการทำงาน และการจัดการที่เน้นความมั่นคงของคุณทำให้ระบบดังกล่าวประสบความสำเร็จ และได้รับคำชมจากผู้บริหาร หรือหากคุณเป็นฟรีแลนซ์ดีไซเนอร์คุณอาจได้รับลูกค้าใหม่รายใหญ่ ที่เปิดโอกาสให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างจากเดิม และผลงานชิ้นนี้จะกลายเป็นผลงานสร้างชื่อให้คุณในระยะยาว อย่างไรก็ตามในช่วงแรกของเดือนอาจมีเรื่องที่ต้องทบทวนและแก้ไขปัญหาเล็กน้อยในที่ทำงาน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสาร การสื่อสาร หรือการเดินทางระยะสั้นๆ ที่อาจมีติดขัดบ้าง สิ่งที่คุณต้องระลึกไว้เสมอคือ การใช้ความอดทน และความละเอียดรอบคอบในการตรวจสอบทุกขั้นตอน การจัดการกับความขัดแย้งในที่ทำงานจะทำได้ดี หากคุณใช้ความนุ่มนวลและเป็นกลาง ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและการเรียนรู้ คุณจะมีดวงผู้ใหญ่เมตตาคอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในการทำงานมากขึ้น หากคุณมีปัญหาติดขัด อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้มีประสบการณ์ เพราะคำแนะนำของพวกเขาจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง นอกจากนี้การพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือการใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในการติดต่อสื่อสาร จะช่วยขยายเครือข่ายและโอกาสทางการธุรกิจของคุณให้กว้างขึ้น ในช่วงท้ายเดือน แม้ว่างานจะดี และมีโอกาสให้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่คุณต้องระวังเรื่องของการถูกจับผิด หรือการเจอคู่แข่งที่ไม่ประสงค์ดี สิ่งที่สำคัญคือ การทำงานอย่างมีหลักการ ชัดเจน และไม่เปิดช่องโหว่ให้ใครเข้ามาโจมตีได้ ด้านการเงิน รายได้ดี แต่ต้องรอบคอบและวางแผน สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี รายได้มีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ตลอด และมีแนวโน้มที่จะมีลาภผลหรือกำไรจากการลงทุนที่มุ่งหวังเอาไว้ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นราศีที่มีรายจ่ายสูงเช่นกันทำให้การบริหารจัดการเงินจึงเป็นหัวใจสำคัญของเดือนนี้ ช่องทางการทำเงินที่เด่นชัด คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษ หรือผลตอบแทนจากงานเสริม รวมถึงผลกำไรจากธุรกิจ หรือการลงทุนที่คุณได้ริเริ่มไว้ หากคุณมีไอเดียในการทำธุรกิจส่วนตัว หรือหารายได้เพิ่มเติม เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะลงมือทำ เพราะมีดวงได้รับการสนับสนุน และมีช่องทางในการทำเงินใหม่ ๆ เข้ามา ตัวอย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินปันผลที่คาดไม่ถึง หรือมีเพื่อนมาชักชวนให้ร่วมลงทุนในธุรกิจเล็ก ๆ ที่คุณสนใจ และมันก็สามารถทำกำไรให้คุณได้อย่างรวดเร็ว หรือหากคุณทำงานขาย อาจมีช่วงที่ยอดขายพุ่งสูงขึ้นเป็นพิเศษในช่วงกลางเดือนทำให้คุณมีรายได้คอมมิชชั่นก้อนใหญ่เข้ามา ความตระหนี่และความระมัดระวัง ความรู้สึกอยากเก็บออมและความตระหนี่ถี่ถ้วน จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตทางการเงินของคุณมากขึ้นในช่วงนี้ คุณจะมีความคิดที่จะตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป และพยายามเก็บเงินให้มั่นคงที่สุด ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่ออนาคตทางการเงินของคุณ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือ เรื่องของการเงินที่มาจากช่องทางไม่ชัดเจน หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง รวมถึงการให้ใครหยิบยืมเงิน หากมีการหยิบยืมเกิดขึ้น ควรทำอย่างระมัดระวัง และมีข้อตกลงที่ชัดเจน เพราะอาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลังได้ นอกจากนี้ในช่วงท้ายเดือนให้ระวังเรื่องการทำเอกสารการเงินตกหล่น หรือการถูกมิจฉาชีพหลอก ควรตรวจสอบบัญชีและเอกสารสำคัญอย่างถี่ถ้วน ด้านความรัก อารมณ์ที่ผันผวน และความสัมพันธ์ที่ต้องการความชัดเจน เรื่องความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความว้าวุ่นในหัวใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากคุณมีความกังวลใจในเรื่องความสัมพันธ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลง หรือความรู้สึกไม่มั่นคงในสถานะที่เป็นอยู่สำหรับคนมีคู่ ความอ่อนไหวที่ต้องควบคุม สำหรับชาวกรกฎที่มีคู่ครองหรือคนรักอยู่แล้ว เดือนนี้อารมณ์ของคุณจะค่อนข้างอ่อนไหวเป็นพิเศษ คุณอาจรู้สึกจิตตก หรือกังวลว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงไป กลัวความห่างเหิน หรือรู้สึกว่าคนรักให้เวลาและความสนใจในเรื่องอื่นมากกว่าคุณ ความกังวลใจเหล่านี้เกิดจากความไม่มั่นคงในใจคุณเองเป็นหลัก ตัวอย่างเช่น แฟนของคุณอาจกำลังยุ่งอยู่กับการทำงานหนักเป็นพิเศษ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการสอบสำคัญ หรือกำลังพัฒนาโปรเจกต์งานที่ต้องใช้เวลามาก คุณอาจตีความว่าเขาไม่ใส่ใจคุณเท่าเดิม แล้วเริ่มน้อยใจ สิ่งสิ่งที่คุณควรทำคือ เปิดใจพูดคุยกันด้วยเหตุผล และให้กำลังใจแทนการตั้งแง่หรือแสดงอาการหงุดหงิด การใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยความอบอุ่น จะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงกลางเดือนอาจมีช่วงที่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้ง หรือการไม่เข้าใจกันเป็นพิเศษ ซึ่งส่วนใหญ่อาจมาจากคำพูดจาเล็กๆน้อยๆที่จุกจิก หรือการสื่อสารที่ผิดพลาด หากต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้ง ให้พยายามควบคุมอารมณ์และใช้ความนุ่มนวลในการแก้ไขปัญหา ความรักและความเข้าใจจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ สำหรับคนโสด รักซ้อนที่ต้องระวัง และเสน่ห์ที่ดึงดูด สำหรับชาวกรกฎที่ยังโสด เดือนนี้คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างได้ดีทีเดียว มีโอกาสที่จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องระวังอย่างยิ่งยวดคือ เรื่องของรักซ้อน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปเจอคนที่ถูกใจ และเขาก็แสดงท่าทีว่าสนใจคุณเช่นกัน แต่เมื่อคุณพยายามทำความรู้จัก หรือสานต่อความสัมพันธ์อย่างจริงจัง ก็พบว่าเขาหรือเธอมีพันธะหรือสถานะที่ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ความสัมพันธ์อาจเป็นไปในลักษณะที่ต้องรู้กันอยู่แค่สองคน ไม่สามารถเปิดเผย หรือไปไหนมาไหนกันได้อย่างเปิดเผย เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายยังมีสถานะที่ไม่อิสระอยู่ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ที่คนรักเก่า หรือคนที่คุณเคยคุยด้วยในอดีต จะกลับมาติดต่อพูดคุยอีกครั้ง ซึ่งอาจทำให้คุณเกิดความสับสนในใจได้ หากคุณกำลังมองหาความรักที่มั่นคงและชัดเจน คุณควรใช้สัญชาตญาณและความรอบคอบในการพิจารณาความสัมพันธ์ที่เข้ามา อย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบหรือความเหงาเข้ามาชักจูง เพราะสุดท้ายแล้วมันอาจทำให้คุณต้องเจ็บปวดได้ คำแนะนำโดยรวมคือ จงเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และใช้ความอ่อนโยนตามแบบฉบับของชาวกรกฎในการจัดการกับความว้าวุ่นทางอารมณ์ การงานและการเงินมีแนวโน้มที่ดีมาก หากคุณสามารถจัดการกับความอ่อนไหวในเรื่องความรักได้อย่างเหมาะสม เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สร้างความเติบโตและความมั่นคงให้กับชีวิตคุณอย่างแท้จริง
ดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิต ราวกับคลื่นลูกใหญ่ที่ค่อยๆซัดเข้าหาฝั่ง นำมาซึ่งทั้งโอกาสและความท้าทายที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกขั้น ในด้านการงาน ในด้านการทำงาน คุณจะเหมือนกับนักสำรวจที่กำลังค้นพบดินแดนใหม่ ความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณที่เป็นจุดแข็งของคุณ จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ โครงการที่คุณได้วางแผนไว้นาน จะเริ่มเห็นผลลัพธ์เป็นรูปธรรมมากขึ้น หากคุณทำงานในสายศิลปะ การออกแบบหรือการสื่อสาร เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาทองของคุณ ไอเดียใหม่ๆจะไหลเวียนเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน เหมือนกับน้ำพุที่ไม่เคยแห้ง ผู้บังคับบัญชาจะเริ่มสังเกตเห็นความสามารถพิเศษของคุณ และอาจมีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาได้ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว การขยายฐานลูกค้าจะเป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหาร บ้านและที่อยู่อาศัย หรือการดูแลเด็กและครอบครัว ลูกค้าจะเกิดความไว้วางใจในการบริการของคุณมากขึ้น เพราะพวกเขารู้สึกถึงความจริงใจ และความเอาใจใส่ที่คุณมอบให้ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังเรื่องอารมณ์ที่อาจส่งผลต่อการทำงาน ในช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือกังวล เหมือนกับเมฆดำที่มาปกคลุมท้องฟ้าใส การเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานจะเป็นสิ่งสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานขายและมีลูกค้าที่ยากจะติดต่อ แทนที่จะรู้สึกท้อใจ ลองใช้ความเข้าใจและความอดทนที่เป็นนิสัยประจำตัวของคุณในการหาทางแก้ไข อาจจะโทรหาในเวลาที่แตกต่างจากเดิม หรือเปลี่ยนวิธีการติดต่อใหม่ ด้านการเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้เหมือนกับปลูกต้นไผ่ ในช่วงแรกอาจดูเหมือนไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป การเติบโตจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่ง รายได้ของคุณจะมีเสถียรภาพมากขึ้น และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในช่วงปลายเดือน การลงทุนที่คุณได้ทำไว้ในอดีต จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงอย่างอสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นของบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค เงินฝากและเงินออมของคุณจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เหมือนน้ำที่ทยอยสะสมในอ่างเก็บน้ำ หากคุณกำลังคิดจะซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียม เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นหาข้อมูล และดูทำเลที่เหมาะสม แม้ว่าอาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการตัดสินใจซื้อ แต่การเตรียมตัวล่วงหน้าจะทำให้คุณได้เปรียบเมื่อโอกาสดีๆมาถึง อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินไปกับของที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในช่วงแรกของเดือน อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณอยากซื้อของมาปลอบใจตัวเอง ลองหาวิธีอื่นในการจัดการกับความเครียดแทน เช่นการออกกำลังกาย การอ่านหนังสือ หรือการทำกิจกรรมที่ชื่นชอบ การวางแผนการเงินระยะยาวจะเป็นเรื่องสำคัญในเดือนนี้ ลองนั่งคิดดูว่าคุณต้องการให้ชีวิตการเงินของคุณเป็นอย่างไรในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า และเริ่มวางแผนเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น ด้านความรัก สำหรับคนโสด หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่หมอกฟ้าหลังฝนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวัง ความน่าดึงดูดใจและเสน่ห์ธรรมชาติของคุณจะเปล่งประกายออกมาได้อย่างเต็มที่ทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจคุณมากขึ้น การพบเจอคนใหม่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นที่งานเลี้ยงของเพื่อน ในร้านกาแฟที่คุณไปประจำ หรือแม้แต่ในลิฟท์ที่คุณขึ้นทุกวัน คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นคนที่มีนิสัยใจดี อ่อนโยน และให้ความสำคัญกับครอบครัว เหมือนกับที่คุณมักจะมองหาอยู่ อย่างไรก็ตาม อย่าเร่งรีบที่จะเปิดใจรับใครเข้ามา ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างถี่ถ้วนก่อน ความอ่อนไหวและความเชื่อใจง่ายที่เป็นลักษณะของคุณ อาจทำให้คุณตกหลุมพรางของคนที่ไม่ได้มีใจจริงได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณพบใครสักคนในแอปพลิเคชันหาคู่ และเขาดูจะสมบูรณ์แบบเกินไป ลองสังเกตให้ดีว่าเขาให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน และพร้อมที่จะพบปะกันในชีวิตจริงหรือไม่ ความระมัดระวังเล็กน้อยจะช่วยปกป้องหัวใจของคุณได้ สำหรับคนมีคู่ สำหรับคุณที่มีคู่รักอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการเจริญเติบโตและการเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณจะเหมือนกับสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดี ต้นไม้ออกดอกบาน และผลไม้เริ่มสุกงาม การสื่อสารระหว่างกันจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณและคู่รักจะเข้าใจความต้องการและความรู้สึกของกันและกันมากขึ้น การวางแผนอนาคตร่วมกันจะเป็นหัวข้อที่มาพูดคุยกันบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงาน การซื้อบ้าน หรือการมีลูก อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น ที่อาจทำให้เกิดการขัดแย้งกันเล็กน้อย ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน แทนที่จะปล่อยให้ปัญหาสะสมและใหญ่ขึ้น ควรหาเวลาคุยกันอย่างเปิดใจและตรงไปตรงมา สำหรับคู่รักที่กำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่ เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ความรักและการเอาใจใส่ที่คุณให้กัน จะช่วยให้ทั้งคู่ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ความอดทนและการให้อภัยจะเป็นกุญแจสำคัญ สำหรับคู่รักที่คิดจะมั่นหรือแต่งงาน เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่เพียงแต่เรื่องความรู้สึกเท่านั้น แต่รวมถึงการวางแผนเรื่องการเงิน การทำงาน และเป้าหมายในชีวิตร่วมกันด้วย ยกตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่รักมักจะทะเลาะกันเรื่องการใช้เงิน ลองนั่งคุยกันอย่างสงบ เกี่ยวกับวิธีการจัดการเงินของแต่ละคน หาจุดที่ตกลงร่วมกันได้ และกำหนดกฎเกณฑ์ในการใช้เงินที่ทั้งคู่ยอมรับได้ โดยรวมแล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้สำหรับชาวราศีกรกฎ การเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และการใช้สัญชาตญาณที่ดีของคุณ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิต จงเชื่อมั่นในตัวเอง และการเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น